สวัสดีครับผม พี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาเลาะสามอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอ้อย พี่น้องเอ้ย สามอ้อยรอฝนพี่น้อง ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ละอ้อยก็ได้ สามอ้อยรอฝน ฝนไปตกทางใดแน่พี่น้องเอ้ย บอกให้มาตกบ้านดงสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง ฝนน่ะ ไปอยู่ทางใด ฝนละ อ้อยก็ยาวลงไปพุ้นละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา สามอ้อย หม่องใดมันว่างก็สามไว้พี่น้องเอ้ย ก็ตัดพุ้นละ ป่าสดๆ พุ้นละพี่น้อง พุ้นละ พุ้นละ ป่าพุ้นละ ป่าสดๆ หั่นละนะพี่น้องนะ จ่งไว้ถ้าสามพี่น้อง บ่ได้ตัดขายเบิดละ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยกันแชร์ไปพี่น้องเอ้ย รักเกษตรเหมือนเดิม สูตรใส่เกลือ